ธรรมะสวัสดีวันมื้อนี้ก็ได้มาปอมาหยากันแท้งเนาะ วันมื้อนี้ นี่นำไปตวยเนาะวัดวาอารามตังเมืองหวากเมืองงอม ก่อนเอาไปถึงในตั้งแต่ปิงนี่ก็ก่อนจะถึงที่ต่างเขาเมืองหวากก็ไปญาวัดวัดหนึ่งเขาวัดปางหกค่ะเนาะ ก็มีภิกขุสามเณรอยู่ 2-3 ตนค่ะก็เป็นวัดเก่าแก่วิหารก็ เก่าแก่อันหมากอันหลายค่ะเนาะ ถ้าผู้ที่นี่มีสนใจในการกระทำบุญก็ไปค่ะแต่ว่าเป็นวัดเก่าแก่มีศิลปะอันดีอันงามค่ะ แต่ว่าภิกขุสามเณรก็อยู่แล้วก็ควันที่อยู่ในลุ่มลาที่วัดปางหกนี่ก็แก่นะเพราะฉะนั้นก็มีวิหารไว้มีโฮงไว้ค่ะอันเก่าแก่ดีงามเนาะ มีใจสินใจบุญหากว่าใครสร้างวิหารนี่ ใครรวมก็ทำบุญก็ไปกระทำบุญอะไรค่ะนี่เป็นวัดปางหก ซึ่งข้อว่าเป็นวัดราชฐานกันนะราชฐานนะเอามาตัวนี้ ก็มีวิหารกับมีห้องนอนสองอันเนี่ยอยู่ตั้งขวามือค่ะ นะวานได้อยู่ตั้งใต้มือมีพระเจ้าเก่าแก่ไว้หลายค่ะ เนาะ แล้วก็อะไรแต่นข้าพเจ้านี่ก็อะไรเป็นใน นะ ได้สร้างกันมาในจุลศักราชอะไรปี1337โตเลยค่ะ1317โต ก็ ถือว่าเก่าแก่แล้วก็ขาดคนดูแลเนาะ ในมีผู้มีใจศีลใจบุญหากว่าอะไรร่วม ในแถวนี้ก็ไปกระทำบุญกันไล ซึ่ง วัดเมืองหวากหรือว่าวัดตาปางหกนี่ค่ะนะก็เป็นวัดอันหนึ่งค่ะนะในคืนเมืองตะปอกได้นะครับหมู่บ้านก็มีตั้งใต้นะเป็นพี่น้องเจ้า นอปลังหรือว่าพี่น้องเจ้าดอยส่วนหลายนะถ้ามาเตพระเจ้าเนี่ยนะ พระเศียรน่ะหน้าตาก็โอ้เหมือนสมัยก่อน ของเฮาเจ้าข้าตั้งหลายนะกับปืนเมืองเจียงตุงเฮาเจ้าข้าตั้งหลายนะมาตัวค่ะเติมก็มีไม้ไว้พ้นก็โหค่ะ อันนี้ก็ ถ้ากว่าเฮาไรไปดูไปตัวเนาะ ก็ไปสาธุอนุโมทนานะไปซ่อมเมค่ะเนาะอันนี้ก็ พระคณะสังฆาก็ดีนะ ถ้าภายแหล่มีกำลังในการที่ไปหักษาเนาะตอนนั้นที่สุดก็ไปหักษาไว้ นะตัวลายหลอกลายวันต่างๆ ก็ถือว่าเป็นลายหลอกที่เก่าแก่ โบราณอันหนึ่งครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็น ศิลปะเป็นหิตเป็นกองเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่เป็นวัดเป็นบ้าน เราเจ้าข้าทั้งหลายก็สมควรดีไปหักษาไว้ ผู้ที่มีบุญพระคณะสังฆาก็เกี่ลงมาลอยแต่ที่ดูแลหักษาก็เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเราเอาวัดมาใส่ในใจเฮานะขนาดนั้น นี่ก็เป็นหมู่บ้านค่ะเข้ามาตัวเองตั้งแต่บน ตำตับอีกหนึ่งค่ะเนาะนี่ก็ไปกันไปแต่เดี๋ยวก็หยาบอีกน้อยหนึ่ง ในหมู่จุ่มกนาคาเขาก็ไหลออกไปโดยการใจอันที่มันง่ายที่สุดก็คือใจ มอเตอร์ไซค์นะก็คือใจรถเครื่องค่ะเนาะ ในการไปค่ะนะ6-7กันโดยมีตุปีคำมันกำ เป็นผู้ที่นำไปค่ะ ถ้าเข้ามาถึงยาวนี่ก็ มาถึงวัดวันใหม่นี่ค่ะเมืองหวากนี่ค่ะตั้งไปเมืองหวากเลยเป็นตั้งดีค่ะตั้งหลวงค่ะเนาะ ในดินแดงค่ะเข้าไปถึงที่นี่ก็ที่ไปถึงเมืองหวาก เป็นวัน เขาห้องวันใหม่นะเข้าไปเตือนต่างกันวันใหม่เมืองหวากนี่ค่ะนะ เป็นวันใหม่ ก็มีตัวนี้นี่มีภิกขุสังฆาอยู่ประมาณ10ปลายค่ะ ก็หางดีหางงาม แล้วก็มีการสร้างถาดนะสร้างถาดเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยดีงาม แล้วนี่เนี่ยเขามาตัวเองเนาะอ๋อภิกขุสังฆาก็ถือว่า ได้อยู่ที่มีสุขอยู่ค่ะก็ฉะนั้นเขาไปก็ไปตัวเองเนาะไปที่กำลังใจเอาปรับทำปรับสั่งไปติดไปตาน ก็ไรค่ะ นี่คือวันใหม่เมืองหวัก ซึ่งก็เอาเจ้าข้าตั้งหลายมาตัวก็มีหลังคาก็ประมาณ 30-40 เหมือนกันค่ะนะเนาะ เอามาตัวก็เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์เป็นหมู่บ้านที่กัดเย็นค่ะแม้แต่ว่ามี ปัจจัยทั้งสี่ไปนอกไปหาน่ะโทรศัพท์สังก็มัน ไหลหยาบหาหยาบที่ใต้ก็ยังนั่นอยู่ค่ะเนาะ นะ ถ้าสืบเข้ามาถึงวัดหนึ่งเดียวหันอยู่ยามเหมือนแล้วนี่ก็ที่เป็นวาน นะ วันหลงเขาว่านะวันเมืองวักนะวันหลง เมืองวักหลงเนาะ ทีนี้ ก็วันนั้นนี่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายไปในหมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ อันหนึ่งอ่ะนะมีประมาณเป็น 70-80 ค่ะบ้านใหญ่บ้านโล่งอันหนึ่งพอมีศรัทธาก็ได้มารับตอนดีค่ะแต่วันนั้นนี่ เจ้าข้าทั้งหลายก็ไม่ได้ยั่งไว้ที่นี่นะเนื่องจากว่าที่ได้สืบเข้าตั้งไปต่อแล้วก็มีทัพศึกมีทหารค่ะ มีศึกได้มานอนพักอาศัยไว้ในวัด นะเป็นอันหมากกันหลายแต่ก็ไม่ได้ยั่งกันแล้วก็มีตุปีเขาได้ต้อนรับ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดอันเป็นศูนย์กลาง ของ เจ้าพุทธะอันที่อยู่ในเมืองหวากทั้งเสียงก็ว่าอะไรกันนะแล้วก็มีถาดไปค่ะมีในข่าวว่าเป็น นาเฒ่าแก่เนาะชาววนเนาะ เฒ่าแก่ วันดอกเวียงไว้ดอกโบฮะไปสร้างพระธาตุไว้ที่นี่ ไปสร้างพระธาตุไว้ ที่วันหลงนี่ขนาดเนาะ วันหลงเมืองหวาก เมืองหวากกันวันนั้นนี่สมัยก่อนก็เขาถามด้วยคนเฒ่าคนแก่ก็คือเป็นเมืองวักหรือว่าเมืองหวากไว้ คือสมัยที่อัน เจ้าผ้ายังปกครองเมืองนะนี่ก็หันว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นตีเปงอีหนึ่งมันพอเป็นรอยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะถ้าเฮาใครมาพักผ่อนยังหย่อนใจนี่ก็เขาก็ได้มาอยู่นั่นน่ะเนาะได้มาวากวักไว้เป็นตอนนี้เป็นตีอยู่ของคนบ้านคนเมือง อันนี้ที่เราหันอยู่เมื่อนี้เป็น นวันตาล่อมนะวัดตาล่อม นะซึ่งก็เป็น อันตีดีหนึ่งค่ะ ที่วัดอันหนึ่งค่ะ ที่มีหลังคาเฮือนก็น้ำค่ะเนาะ 40-50 เหมือนกัน ก็เป็นวัดวัดหนึ่ง แล้วก็กระตังมาแต่มันก็หยาบนิดหนึ่งค่ะเนาะ ถ้าขิงฝนตกก็ที่หยาบค่ะ เนี่ย มันเดียวหันเนาะ ขึ้นดอยลงเขา ตางก็จ้อม ต้นไม้ก็น้ำค่ะ นะ ต้นไม้อันที่หักจ้อมตาจ้อมตาง ทำตันเตะก็ที่หยาบนิดหนึ่งค่ะ ปีน้อยๆ ดีนี่ก็น้ำค่ะ มีเป็น 10 ปลายค่ะเนี่ย ปีน้อยอายุ 7-8 ปี 9 ปี 10 ปี ก็เป็นหนตางหนึ่งค่ะ ในการได้มาศึกษาฮ่ำเฮน หลังจากที่อยู่ที่หอที่เฮือนเนี่ย บ่ได้ศึกษาฮ่ำเฮน ก็ที่ได้ไปศึกษาฮ่ำเฮนต่อไป เฮาเขาเจ้าข้าตั้งหลายนี่ก็จะที่ป้นเตียนเมืองหวากบ้านหลวงนี่ขึ้นมานี่ก็ โอ้ นะ มันก็ใครสู้ก็มี มันก็ใครให้ก็มีค่ะ โอ้ คนตั้งมื้อนี้นี่มันเคยปอกไปงาเนาะ เขาเดินทางไปในปอกนี้ก็มีตานเจ้ามหาไสนะ ตุวีหลงน้ำ ตุวีหลงตางนะ ตุวีมหาตันน้อยนะ ตุวีคำ ก็ตอนโตข้านี่ นี่ก็เลยไปฮอดไปถึง ก็ไม่ง่ายค่ะ อันที่นี้ขณะนี้คือเป็นบ้านตาลอมนะ ตาลอมเนาะ ไปได้ไปไสก็ อันนี้ก็หันตวยนี่ โบสถ์ยังมีเด้อค่ะ วิหารก็เรียบร้อยดีงามอยู่นะ มันก็เป็นอันเก่าอันแก่ค่ะ ประมาณนี้นะ ถ้าหลังจากนี้ไปแทงก็ประมาณ 30 หรือชั่วโมงก็ไปขนตั้งก็ มันมีอัน คือมันหยาบเตะๆ ค่ะ ขนตั้งนี่ ถ้าว่าคนขับมันจอนะ คนจังนี้ก็ไปที่หยาบนี่นะครับ ถึงเมื่อเขาไปเอาเนี่ย จากตาลอมเนี่ย ไปถึงเตียน บ้านปุ้งค่ะเนาะ <laughs> นะ บ้านปุ้งก็ อันนี้ก็เป็นที่สร้างวิหารใหม่ค่ะ หลังจากที่มันมีวิหารเก่า วิหารเก่า อันก็ไปถึงที่บ้านปุ้งนี่ ก็ที่จะไปย่างที่นี่ค่ะ มันก็ไข่ค่ำไข่มืดเดียวค่ะนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการไปค่ะ แล้วก็น้ำที่เอามานี่ค่ะนะ เอามาจากเหนือลอยลงมานี่ค่ะนะ เวลาคอนมันคอนโค้งนี่ก็มาค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ ไอ้เป็นน้ำค่ะเนาะ หรือว่าไผ่เฮ็ดน้ำค่ะนะ จะพ่อว่าอาจารย์ด็อกเตอร์เสน่ห์เนาะ หากว่าเลยหันแล้วก็เอาไปเฮ็ดปันก็ดีค่ะ ในนี่สร้างวิหารใหม่ค่ะ แล้วก็เมื่อซืนว่าเมื่อซืนนี่ก็มีคณะศรัทธาตังเมืองเจียงตุงตะขี้เหล็กก็ดี ไปหล่อพระพุทธเจ้าค่ะ ที่วิโนนแก้ววัดเจียงตางเลยลงไว้ นี่ก็แบบนั้นปุ้งค่ะ เขาเลยเมือยั้งไว้ที่นี่ กลางคืนนั้นก็ปอมีศรัทธาก็มาฮับตอนดีเนาะ หันพระคณะสังฆะก็จมๆ ยินดีนอนใจ ในวันปุ้งนี่ก็มีข้อว่าปุ้งเป็นปุ้งฮ้อน เหมือนน้ำปุ้งหั้นนะ ไปตักกินได้ตักนั่นไลนะ แล้วก็เฮาเจ้าข้าตังหลายก็ไปตวยก็เป็นตี้เฮาเจ้าข้าตังหลายเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ค่ะนะ ปอมีศรัทธาก็แก่ เพราะฉะนั้นก็กำลังเฮ็ดสร้างไอ้วิหารอยู่นะ ก็ได้คนหนึ่งแหละ หากว่าได้มีเจตนาศรัทธาไปในสิ่งนั้นก็ไปตวยไปนั่นไลค่ะเนาะ นะ นี่ก็คือเป็นแห่งตี้หนึ่งค่ะ ที่เฮาสามารถสร้างกุศลนาบุญ วิหารก็สร้างขึ้นมาเป็นตี้กระตำบุญ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายค่ะ เขาก็ไปยั้งไว้ตี้ วันปุ่งนี่เนาะ จำนวน 1 คืนค่ะเนาะ 1 คืนเนาะ ก็เลยรวมกันติบตานเนาะ ไอ้วิหารตามกำลังศรัทธาค่ะเนาะ แล้วก็มีสามเณรเขาเจ้า ตัวนี้วัดนี้มีภิกขุค่ะ มีสามเณรตนหนึ่ง เป็นผู้ที่ไลเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าฮักษาการไว้ค่ะนะ หมู่บ้านนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 ปลายค่ะกะ จำผิดขนาดเนาะ ไปทางนี้ จากที่นี่ไปนี่เขาว่า การอธิไปวันปุ่งก็ดี ตาลอมตาเลอก็ดีเนาะ แล้วก็ไหลกลางจากนี้เขาว่าสามารถไปได้สองตางค่ะ ไปตังวันไซก็ได้ครับ มาตังวันไซนี่ก็ได้ หรือว่าที่ไปตังวัน มาตังอันวันแตนวันลอมเมืองลัง อันนี้ก็ไล่นี่ครับ ตอนตางก็มีตังกาปองอยู่นี่ค่ะเนาะ อันนี้ก็ลองไปด้วยค่ะ ก็ข้าของเนี่ย เขาได้มาตังเมืองบาก ใจสองล้อค่ะนะ ใจสองล้อค่ะ คือมอเตอร์ไซค์รถเครื่อง ไปกันค่ะเนาะ อันความตุ๊กข้าแด่ ถ้าที่อู้ถึงก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เนื้อตัวว่าเป๊ะๆ ยำๆ นะ อันเจี๊ยบพองก็มีค่ะ <laughs> อันนี้คือเอามาตวยค่ะเนาะ อันนี้คือมันเป็นวัดวัดหนึ่งค่ะ ในที่วันปุ่งนี่ก็เป็นวัดเก่าค่ะ มันจะมีวิหารแล้วก็มีโฮงไว้ แล้วก็เขาได้สร้างวิหารใหม่ อะไร ได้ข่าวว่าปอแม่ศรัทธาไปตาขี้เหล็กค่ะ แล้วก็ Kengtung ก็จอยกันค่ะเนาะ อะไรไปสร้างค่ะ ก็เป็นวัดวาอารามศาสนาที่มนเราสมองก็ว่าเลยค่ะ แต่ว่าก็เจ้าพุทธาที่มีอยู่ 10 หลังคาเฮือน 20 หลังคาเฮือนก็ยังเอาใจใส่ค่ะ บ่ลามเปียก เพราะฉะนั้นเฮาเจ้าข้าตังหลายเป็นเจ้าพุทธาหันถึงในการได้สร้างคอนก็มกาเนาะ สร้างวัตถุสิ่งของเป็นวิหารเป็นอุโบสถนะ เป็นสิ่งต่างๆ อันกับวัดกับศาสนาเฮายาวเนี่ย นี่ค่ะ มาวัดหมอไว้ว่าจะได้ตังบุญ หรือว่าเฮาได้สร้างปุคคละ คือมีการศึกษาฮ่ำเฮียนก็ดี อันนี้ก็ มันก็อยู่ที่เฮาเจ้าข้าตังหลายค่ะ ที่ได้จนกันค่ะเนาะ จนกันนะ สร้างไปนะคะ โดยการฮักษาไปถึงหลายฝ่ายค่ะเนาะ ถ้าว่ามีอันตึงตี้อยู่ตี้เซาเนาะ ศาสนสถานก็วัดวาก็สำคัญ ผากฏไล ถ้าหากว่ามีวัดวายอมมีปุคคละ คอนแต่ตี้อยู่ตี้เซา คันแต่ฮักษาก็สำยากแทง อันนี้ก็คือฝากถึงเนาะ ผู้ฟังผู้ตวยของเฮา ผมอยากศรัทธาว่า นี่ การแต่ตี้สร้างวัดสร้างวามาก็บ่ง่าย เพราะฉะนั้นสร้างวัดสร้างวายอ การแต่ตี้ฮักษาสำยากเลยนั่นแท้ค่ะ อันนี้ก็เฮาตี้ได้จ่อยกันฮักษา ของเฮาจึงได้ติบได้ตานกัน เป็นซากเข้าก็ดีนะ ก๊อกซอยก็ดี เป็นข้าวบาตร ข้าวก๊อกซอยต่างๆ ก็ดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาหาเจ้าข้าตังหลายนี่ที่ได้จนกันฮักษาค่ะนะ พุทธเจ้าจึงได้บอกว่า พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี วัดวาก็ดีนี่ เนี่ย ตางไปปุ่งเขาน่ะ เขาเอาไปปุ่งนี่เนาะ เนี่ย ที่ว่าหันเนี่ยก็ที่ต้องเลยลัดเลาะเข้าไปในนาค่ะ ในนาก็ตึกๆ บอกจับขาเอาพอดีอะค่ะ เขาว่าหยังที่ก็ตกในนานะ นี่ก็เป็นปุ่งค่ะ มีน้ำอุ่นไว้ สามารถเอาไข่ไปต้มก็ได้นี่ครับ ว่าเขาว่านะ เอาไป เอาปุ่งไว้ก็เอามาซากิน ใส่พริกเกลือ โหหอมไว้ก็กินก็ได้ค่ะ ก็จามเลยค่ะ ก็มันเหมือนออกร้อนนะ อีกน้อยหนึ่ง ก็มาถามว่าเจออำเจอเนาะ ก็แล้วแต่ถ้าคนเจอก็ว่าหวานนะครับ คนเจอก็ว่าหวานนะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เฮาเลยเข้ามาตุ้ยค่ะเนาะ เราศึกษาตุ้ยว่า น้ำก็มีค่ะนะ เมืองปอกในอาบน้ำนี่อาบจำน้ำปุ่งเลยค่ะนะ เขาฮ้องว่าเป็นน้ำเหมือนน้ำรวยนะคะ อีกน้อยไงค่ะนะ ไปอาบท่านเนี่ยนะ ต่อเตะแล้วน้ำฮอตโฮกะ เนาะ น้ำฮอตโฮก็คือว่าได้อาบน้ำอะค่ะนะ นี่ก็คือวิถีชีวิตค่ะนะ คนเฮาว่า คือถ้าเฮามีความพอดี มีความพอใจในสิ่งที่เฮาได้ ที่เฮามีก็ เฮาก็มีความสุขอะ นี่สืบต่อมาแทงก่อนเนี่ย น้ำหยาดค่ะนะ น้ำหยาดก็ยังมีเหมือนเก่าค่ะ มีติดหน้าวิหารนี่ที่มีเปิ้นว่าฮูน้ำหยาดนะ เวลาได้ตกบาตรหยาดน้ำก็ดี ได้กระทำกุศลนาบุญก็มีค่ะ เอาที่หันค่ะ ถ้าเมื่อตัวแทงข้ามจากวันปุ่งไปแทงก็ขึ้นลอยไปหมอกกา 20 มินิทนี่ค่ะ ก็ที่ไปถึงยังวานตาเลอ หรือว่าตาเรอ สมัยก่อนนะ คนเฒ่าคนแก่เขาก็เลยบอกว่า วัดเนี่ย มันมีเฮอตาเฮอไว้ค่ะ แต่ที่ไปตังเมืองหลวย ตังน้ำหลวย น้ำยางเนี่ยค่ะเนาะ เมืองม้า เมืองลาอย่างนี้ค่ะ นี่ก็สามารถไปตางนี้ได้ค่ะเนาะ การขนส่งสินค้า วัดนี้ก็เป็นทั้งวัดหนึ่งค่ะ ที่ไล่เหนือจิกลอยค่ะเนาะ เขาก็ว่า ตุ๊ปีเขาเอ้ย ถ้าว่าฮู้จักป้อแม่ออกศรัทธาก็ไหนแหละ ใค่ติ๊บใค่ตานนะ เป็นด้วยเรื่องของพระธาตุพระธรรมก็ดีว่า พระธาตุพระธรรมก็ดี แล้วก็อันที่พระขาเขานี่เนี่ย วัดขาเขานี่ คนบ่หลายว่า คนกำปายไปเลย ใค่สร้างธาตุ เป็นตี้จังตี้ปึง เป็นตี้ไหว้สา แล้วก็สักการะบูชา แล้วก็ตี้เหนือวานนั่น เห็นบ่ พระธาตุนี่ก็เอาใหญ่ก็คือค่ะ ออกปานกลางเนี่ยนะ หากว่าใผเป็นจะใค่สร้างธาตุเนี่ย ไปสร้างตี้นี่เลยค่ะ ติดต่อมาตี้วัดพระธาตุหลวงจอมคำก็นี่ก็ได้ค่ะเนาะ หรือว่าติดต่อโดยตรงตี้ข้าก็ได้นะ หรือว่าติดต่อตี้กลุ่มข้าเขาก็ได้ค่ะนะ นี่ก็เป็นพระธาตุอันหนึ่ง แล้วก็ใค่ได้น้ำแทงค่ะ แต่ว่าตี้นี่นี่เป็นน้ำโหลยค่ะเนาะ นะ น้ำโหลยนะ เวลาอันเป็นลูกอ่อนหายใจยิงเขาก็ดี ป้อแม่เขาก็ดีค่ะ ส่วนมากตี้นี่นี่ หาป๋าง่ายเลยเฮ็ดนาค่ะ ตี้นี่นะ หมอเอาป๋า หมอเหลือเฮ็ดนาค่ะ เพราะฉะนั้นตี้นี่ เอามาตวยก็ตี้มีอยู่ประมาณ 20 หลังคาเฮือนปลายค่ะ แล้วก็มีจองอยู่ตี้นี่จอมค่ะ ตี้นี่นะ มีจองถึงด้านสี่ หมู่ละตานจอง อันนี้ก็ เพราะฉะนั้นในแถบๆ นี้เป็นตาลอม เป็นบ้านปุ่ง บ้านตาเลอนี่ เจ้านี้เขามาเฮียนตี้นี่หมดค่ะ มาเฮียนตี้อันบ้านตาเลอนี่เซ็งๆ ค่ะเนาะ แล้วก็มีน้ำโหลยค่ะ น้ำโหลยนี่ไหลผ่าน ถ้าเป็นขิงฝนมานี่ก็แคมแลบค่ะนะ อันนี้ก็เฮาเจ้าข้าตังหลายก็โจนกันไปนะ ไปหอเฮือนกันก็เป็นส่วนไหนเป็นเฮือนสองจั้นค่ะนะ เฮือนสองจั้น มีจานเฮือนนี่นะ แล้วก็ปกติว่าสังเกตว่ามันเป็นเมืองหนาวค่ะเนาะ ประตูป่องนี่น้อยๆ ค่ะ เฮือนหนึ่งมีประมาณสองป่อง ป่องสองป่องค่ะ สมมุติตั้งในเฮือนนี่เข้าไปก็ตี้มืดค่ะ มืดชิกมืดเทนะเนาะ เสียดายสมัยนี้นี่มันมี แต่ว่าเนื่องจากว่าสมัยก่อนมันเป็นเมืองหนาวค่ะนะ เป็นน้ำโหลยค่ะ ถ้าเอามาตวยเนี่ยนะ တီႈၼႆႈၵေႃႈ မီးပိူၼ်ႈတီႈပႆႁႃသွၼ်ႈပႃ သွၼ်ႈၵုင်ႈ သွၼ်ႈႁွႆ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးၵေႃႈ ႁပ်ႉတွၼ်ႈလီၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ တီႈမႃးႁဵတ်းၼမ်ႉၵေႃႈလႆႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေၶၢမ်ႈတၢင်းၶၢမ်ႈသင်ၶႃႈ မႃးႁဵတ်းထၢတ်ႈၵေႃႈၶႅၼ်းလီ ၶႂ်ႈလႆႈထၢတ်ႈမိူၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ။ ဝၢၼ်ႈမႂ်ႇ ဝၢၼ်ႈပုင်ႇ ဝၢၼ်ႈတၢင်းမိူင်းဝၢၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးထၢတ်ႈမီးထမ်းယဝ်ႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈမီးၽွင် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈ ပဵၼ်တီႈသၵ်ႉၵႃႇရပူႇၸႃႇၼေႃႈ ပဵၼ်တီႈဝႆႈတီႈသႃၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈၵွၵ်ႇထိုင်ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ ႁၢၵ်ႇဝႃႈၽႂ်လႆႈတိပ်ႉပႆၵေႃႈ ၼႃႇ လႆႈပႆတူၺ်းၼေႃႈ ၼႂ်းတီႈၼႆႈ လႄႈၵေႃႈပႆသၢင်ႈဢဝ်ၵုသလၼႃႇပုၼ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือเป็นบ้านตาเหลอ ในข้อตาเหลอนะ ตาล้อม ถึงมาแล้วนี่ขึ้นไปนี่ ไปถึงไหล่กลางครับ อโลไหล่กลางนี่คือสมัยก่อน ตามประวัติก็ว่า สมัยพญามังรายก็มาไหล่กลางถึงที่เนี่ย ที่นี่นี่มันมีถ้ำ เขาว่าถ้ำไหล่พญาเสือเนี่ย ถ้ำไหล่เสือทั้งหมดนะ คือสมัยก่อนมันที่มีเสือไว้ท่าถ้ำไว้ แล้วก็ดึบขับศึกขับขวางจะนี่ครับ ทีนี้นี่คนตั้งไปนี่เอาโลโลโล น้ำตาใครตอกก็มีว่ะ เมื่อก่อนนี่นะ คันลอยก็จังปอกค่ะนะ มันจังปอกเลย <laughs> ปอปุกกาที่เตี้ยขนาด อันนี้นี่ถามว่า ถามกันค่ะในกลุ่มเขาว่า เขาที่ปอกตังเก่า หรือว่าเขาที่ไปต่อนะ ไปถึงไหล่กลาง ก็นี่ก็ว่า ถามตัวเอง ป้อแม่ศรัทธาบ้านไหล่กลางก็ว่า อาโล ตังไปนี่ ไปอันตาไปที่เขียนที่ดี แต่ว่าตังจ้อมนี่ขนาด ก็ชวนกันไปต่อค่ะ ก็เลยไปสืบต่อทางเมืองงอมค่ะนะ จากไหล่กลางนี่ไปเมืองงอมก็เข้าไปในป่าในเถื่อนในนา นะ ในห้องน้ำ นานาต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็บ่ได้เอาคนตั้งมาโชว์นี่เนาะ เอาคนตั้งก็เป็นตี้ตุ๊กขะแต๊ๆ ค่ะ ซึ่งว่าอันเฮาเจ้าข้าตังหลายนี่เลยมาตวยนี่ อันนี้คือเป็นวัดไหล่กลางค่ะเนาะ ก็ยังมีบ่ซอดเตอขนาด ก็มีพระปีเขาตวยอยู่ วัดไหล่กลางนี่ก็มีอยู่ประมาณ 10 หลังคาเฮือนปลายแก่วะที่นี่นะ ง่ายๆ ค่ะเนาะ นี่ก็ยากแต๊ๆ เพราะฉะนั้น แล้วก็สืบไปแทงประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ไปถึงยังวัดเมืองงอม วัดเมืองงอม วัดตี้นี่ก็มีต้านเจ้าพระสามี หรือว่าพระครูบาเนาะ บุญตี้ของค่ะ วัดมะกาวคำนี่เป็นเก๊า แล้วก็ป้อแม่ศรัทธาตี้ย้ายจากเมืองงอมนี่ ไปอยู่ตี้เมืองงอม ตาขี้เหล็กค่ะเนาะ ตังมะกาวคำนี่ก็นำค่ะ ตังสุรกงนี่นะ อันนี้ว่านี่ก็มีอยู่ประมาณ 20 ปลายหลังคาเฮือนค่ะ มีวัดเก่า แล้วก็มีธาตุเก่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตี้มันอยู่ตี้ต่ำนิดหนึ่งค่ะ จำบ้านน่ะ ก็เลยย้ายไปอยู่ตี้วัดใหม่ สร้างวิหารใหม่ ก็ย้ำเย้าเถอะค่ะ ก็เขาก็ไปยั้งตี้นี่ทั้งครึ่งคืนค่ะ ตี้นี่นี่ คนตังหลายก็ว่า ตี้นี่ก็เหมือนกันค่ะว่า หาป๋านี่ หมอหาเหลือ หาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาครับ ที่ทุกปีเข้ามาตี้นี่นี่ว่า กินอะไรกินป๋า น้ำอะไรกินผักอะไรนี่ว่า เขาว่าได้ว่ามื้อนี้ผมสถานที่มานะ ถึงเมื่อเขาตั้งตี้ไปนั่นก็ ออโลโลมันง่ายๆ ค่ะเนาะ เข้าไป วัดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าตามฮีตประเวณีของเฮานี่ก็คือการสร้างวัดเนี่ย มันจะมีแต้นพระเจ้า แล้วก็มีหอธรรม แล้วก็แต้นสัง แต่วัดนี้ก็คือออกแบบของ เขาฮ้องว่าพี่น้องเจ้าไตหลงค่ะเนาะ พี่น้องเจ้าไตหลงก็คือที่มีแต้นแก้วไว้ก่อน แล้วก็มีแต้นสังอยู่ตังหน้านี่ค่ะนะ อันนี้ก็เนื่องจากว่าอยู่ที่คนมันผู้บริหารมันคนมาติมาตานกันเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจื้อก็ยาวนี่ การไหว้พระเจ้าที่นี่นี่ ข้าเขาเลยมาสอบถามอะไร ไหว้แบบครูบาบุญจุ่มนะ ไหว้แบบครูบาบุญจุ่ม แล้วก็อันอะไร ฮ้องว่าเจื้อแบบว่าตังผายเมืองเฮาก็มีอยู่ขนาดเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ มันที่มีน้ำงอมค่ะ ที่นี่น้ำงอมอันใหญ่อันหลงเนาะ อันใหญ่อันหลงที่เฮาเจ้าข้าตังหลายนี่ ไล่ใจ๊อาบ ใจ๊กิ๋น ใจ๊สัง ใจ๊เป๋นไฟเป๋นน้ำจะนี่ค่ะนะ ก็ฮ้องว่าเจ้าข้าตังหลายนั่นนี่ ได้หันถึงในตี้นี้ก็เป๋นตี้อันแคมอันแหลบแต๊ๆ ค่ะนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ง่ายค่ะเนาะ ที่เฮาไล่มาหันไล่มาตวยตี้นี่ก็ถือว่ามันเป๋นอันเมียดอันแคมค่ะนะ วัดเมืองงอมตี้นี่ก็เลยมายั้งหนึ่งคืน อันนี้ตี้ไปเมืองกายนี่ก็สำตันได้ไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณยินดีผู้ฟังผู้ตวยตังเสี้ยงเนาะ ในวันนี้ก็ผู้เขาตังหลายได้ไป แล้วก็ปอกมาตังลอยเหมยค่ะ ปั่นเมืองค่ะเนาะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ได้มาถึงตังลอยเหมย มาถึงเจียงตุงเฮา เจ้าข้าตังหลาย ก็เป๋นได้มาฝาก มาใส่กั๋น ใผมีโอกาสได้ไปก็ไปติ๊บไปตานเนาะ เป๋นวิหารก็ดี เป๋นธาตุก็ดี เป๋นนานาต่างๆ ก็ดีค่ะ เรียกว่าไปศึกษาวิถีชีวิตของคนเมืองเฮาค่ะ ขอบคุณยินดีค่ะเนาะ